การรุกคืบครั้งสุดท้ายเกิดขึ้นในเดือนมกราคม พุทธศักราช 2518 และสีหนุได้ประกาศรายชื่อบัญชีดำของ Pol Pot ซึ่งบุคคลเหล่านี้จะถูกฆ่าทันทีที่ Pol Pot ชนะ รายชื่อนี้ตอนแรกมี 7 คน ต่อมาเพิ่มเป็น 23 คน ได้รวมรายชื่อของเจ้าหน้าที่ระดับสูงของรัฐบาล โดยเฉพาะผู้ที่คุมทหารและตำรวจ ในเดือนเมษายน พุทธศักราช 2518 รัฐบาลของสภาสูงสุดแห่งชาติจัดตัวผู้นำมาใหม่เพื่อเจรจามอบตัวต่อเขมรแดง นำโดยนายศักดิ์สุดสคาน ซึ่งเคยเรียนในฝรั่งเศสกับ Pol Pot และเป็นญาติกับนวลเจีย Pol Pot ตอบสนองนโยบายประกาศว่าทุกคนที่เกี่ยวข้องกับสภาสูงสุดแห่งชาติจะถูกฆ่า โดยรัฐบาลใหม่นี้ล่มสลายเมื่อวันที่ 17 เมษายน พุทธศักราช 2518 เขมรแดงเข้าสู่พนมเปญเมื่อวันที่ 17 เมษายน พุทธศักราช 2518 ในฐานะผู้นำพรรคคอมมิวนิสต์ Pol Pot จึงเป็นผู้นำโดยพฤตินัยของประเทศ ชาลอตซาคือชื่อที่แท้จริงของ Pol Pot Pol Pot คือนามแฝงของเขานี่เอง และนี่เองคือที่มาของชื่อ Pol Pot ซึ่งไม่ได้มีความหมายในภาษาเขมร กัมพูชาประกาศใช้รัฐธรรมนูญฉบับใหม่เมื่อวันที่ 5 มกราคม พุทธศักราช 2519 เปลี่ยนชื่อประเทศใหม่เป็นกัมพูชาประชาธิปไตย สภาที่แต่งตั้งขึ้นใหม่ ประชุมเมื่อวันที่ 11 ถึง 13 เมษายน โดยเลือก Pol Pot เป็นนายกรัฐมนตรี โดยมีเขียวสัมพันธ์เป็นประมุขรัฐในตำแหน่งประธานเปรซิเดียมแห่งรัฐ ส่วนสีหนุไม่มีบทบาทในรัฐบาลใหม่ รัฐบาลเขมรแดงเห็นว่าเกษตรกรรมเป็นกุญแจสำคัญในการสร้างชาติและป้องกันประเทศ เขาต้องการสร้างรัฐพึ่งตนเอง เน้นการผลิตโดยเกษตรกรรม หลีกเลี่ยงการให้ต่างชาติเข้ามาลงทุนทางอุตสาหกรรม และปฏิเสธการซื้อสินค้าจากต่างชาติ ทันทีหลังจากพนมเปญแตก ปีศูนย์ได้เริ่มขึ้น เขมรแดงประกาศใช้แนวคิดเป็นศูนย์ และสั่งอพยพคนทั้งหมดในเมืองออกไปสู่ชนบท โดยได้อ้างว่าสหรัฐจะมาทิ้งระเบิด สื่อตะวันตกให้นิยามการอพยพครั้งนี้ว่าเป็นการเดินไปสู่ความตาย สื่อของสหรัฐทำนายว่า นโยบายของเขมรแดงในการบังคับอพยพ จะนำไปสู่ความอดอยากและการตายของประชากรจำนวนมาก Pol Pot และเขมรแดงได้จัดให้มีการอพยพในเขตชนบทมาก่อนหน้านั้นหลายปี แต่การอพยพออกจากกรุงพนมเปญกลายเป็นสิ่งที่แปลก การอพยพครั้งแรกเกิดขึ้นที่รัตนคีรีเมื่อพุทธศักราช 2511 โดยมีเป้าหมายเพื่อเคลื่อนย้ายประชากรลึกเข้าไปในเขตที่เขมรแดงปกครอง เพื่อจะได้ควบคุมคนได้ง่าย ระหว่างพุทธศักราช 2514 ถึง 2516 จึงเริ่มนโยบายอพยพออกสู่ชนบทเพื่อแก้ปัญหาที่คนในเมืองมีแต่ความสามารถทางการค้า ในพุทธศักราช 2519 ระบบของ Pol Pot ได้จัดแบ่งชาวกัมพูชาออกเป็น 3 กลุ่ม คือผู้มีสิทธิ์เต็ม ผู้มีสิทธิ์แข่งขัน และผู้อาศัย ผู้อาศัยส่วนใหญ่เป็นประชาชนใหม่ที่ออกมาจากเมืองมาอยู่ในคอมมูน ได้รับอาหารแค่เพียงน้ำและข้าว2ชามต่อวัน ซึ่งทำให้เกิดความอดอยากไปทั่ว ประชาชนใหม่ไม่มีสิทธิ์เลือกตั้งในวันที่ 20 มีนาคม พุทธศักราช 2519 แม้ว่ารัฐธรรมนูญจะให้สิทธิทุกคนที่อายุมากกว่า 18 ปี ผู้นำเขมรแดงออกอากาศทางวิทยุกระจายเสียงที่ควบคุมโดยรัฐ โดยกล่าวว่า ต้องการประชากรเพียง 1-2 ล้านคนในการสร้างสังคมใหม่ ดังนั้นการเก็บคุณไว้ก็ไม่มีประโยชน์ ทำลายคุณไปก็ไม่มีความเสียหาย การสังหารกลุ่มประชาชนใหม่เกิดขึ้นอย่างมากจนเกิดเป็นทุ่งสังหาร มีการจำแนกผู้คนตามศาสนาและกลุ่มเชื้อชาติ ทุกศาสนาถูกคว่ำบาตร ชนกลุ่มน้อยถูกห้ามใช้ภาษาของตน กลุ่มที่เป็นเป้าหมายได้แก่พระภิกษุ มุสลิม และชาวคริสต์ ปัญญาชนที่ได้รับการศึกษาแบบตะวันตก คนที่มีการศึกษาโดยทั่วไป คนที่เคยติดต่อกับชาติตะวันตกหรือเวียดนาม คนพิการ และเชื้อชาติส่วนน้อย เช่นชาวจีน ชาวลาว ชาวเวียดนาม บางส่วนถูกส่งไปค่าย S1 และบางส่วนถูกสังหาร คาดการณ์ว่าผู้เสียชีวิตในสมัยเขมรแดงภายใต้ระบบ Pol Pot อยู่ระหว่าง 700,000 ถึง 3 ล้านคน ส่วนใหญ่จะระบุตัวเลขเป็น 1.7 ถึง 2.2 ล้านคน โดยครึ่งหนึ่งเสียชีวิตเพราะถูกประหาร อีกส่วนมาจากความอดอยากและโรคระบาด สหประชาชาติประมาณการว่ามีผู้เสียชีวิต 2-3 ล้านคน ในขณะที่ยูนิเซฟประมาณการอยู่ที่ 3 ล้านคน โดยเขมรแดงเองประกาศว่ามีผู้เสียชีวิตราวๆ 2 ล้านคน โดยกล่าวว่าเป็นผลมาจากการรุกรานของเวียดนามในปลายปีพุทธศักราช 2522 สหประชาชาติและเจ้าหน้าที่กาชาดเตือนประชาชนชาวกัมพูชาราว 2.25 ล้านคน อาจเสียชีวิตลงได้เพราะการขาดสารอาหาร เนื่องจากการทำลายโครงสร้างของสังคม กัมพูชาในระบบ Pol Pot ส่วนใหญ่รอดชีวิตเพราะความช่วยเหลือจากต่างชาติ หลังจากการรุกรานของเวียดนาม มีชาวกัมพูชาอดตายอีกราว 300,000 คน ระหว่างพุทธศักราช 2522 ถึง 2523 ซึ่งเป็นผลกระทบจากนโยบายของเขมรแดง Pol Pot ดำเนินนโยบายการเป็นมิตรกับสาธารณรัฐประชาชนจีน และต่อต้านสหภาพโซเวียต ในขณะที่เวียดนามเป็นมิตรกับสหภาพโซเวียต จีนได้สนับสนุนอาวุธแก่เขมรแดงก่อนจะครองอำนาจ ในเดือนธันวาคม พุทธศักราช 2519 Pol Pot แสดงความเป็นศัตรูกับเวียดนาม มีการป้องกันชายแดนอย่างเข้มงวด การกระทำของ Pol Pot เป็นการโต้ตอบการประชุมใหญ่พรรคคอมมิวนิสต์เวียดนามครั้งที่ 4 ซึ่งรับรองความสัมพันธ์แบบพิเศษ ระหว่างเวียดนามกับลาวและกัมพูชา ซึ่งเกี่ยวข้องกับการที่เวียดนามจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับการสร้างและป้องกันประเทศทั้งสอง Pol Pot ต่างจากผู้นำประเทศคอมมิวนิสต์ทั่วไป คือเก็บตัวเองเป็นความลับในช่วง 2 ปีที่ครองอำนาจ พรรคเรียกตัวเองว่าอังเกลอ จนกระทั่งสุนทรพจน์เมื่อวันที่ 15 เมษายน พุทธศักราช 2520 Pol Pot จึงประกาศถึงการมีอยู่ของพรรคคอมมิวนิสต์กัมพูชา ซึ่งเป็นเวลาเดียวกันกับที่ผู้สังเกตการต่างชาติยืนยันว่า Pol Pot ก็คือชาลอตซา ในเดือนพฤษภาคม พุทธศักราช 2518 ทหารเขมรแดงเข้ายึดเกาะฟูกวัก ก่อนถูกเวียดนามยึดคืนในพุทธศักราช 2520 ความสัมพันธ์กับเวียดนามเริ่มแย่ลง มีการปะทะกันตามแนวชายแดนในเดือนมกราคม Pol Pot ป้องกันชายแดนของตนเองด้วยการส่งทหารรุกเข้าไปในดินแดนของเวียดนาม การเจรจาล้มเหลวทำให้เกิดปัญหาตามแนวชายแดนเพิ่มขึ้น ในวันที่ 30 เมษายน ทหารกัมพูชาโจมตีเวียดนาม ทำให้รัฐบาลและชาวเวียดนามต่อต้านเขมรแดง ในเดือนพฤษภาคม พุทธศักราช 2519 เวียดนามส่งกองทัพอากาศเข้าโจมตีกัมพูชา โดยเวียดนามบังคับให้ลาวลงนามในสนธิสัญญาสันติภาพทำให้เวียดนามสามารถควบคุมลาวได้ และในกัมพูชาทางภาคตะวันออก ได้ปลุกระดมให้ทำสงครามเพื่อยึดขแมรกรอมกลับคืนมา ในเดือนกันยายน พุทธศักราช 2520 กัมพูชาส่งทหารข้ามแดนไปเผาทำลายหมู่บ้านและสังหารผู้คนในเวียดนาม ต่อมาเดือนธันวาคม เวียดนามส่งทหาร 5,000 นายรุกรานเข้าสู่กัมพูชาในระยะสั้นๆ แล้วก็ถอนทหารออกมาซึ่งถือเป็นคำเตือน แต่ Pol Pot กลับมองว่าเป็นการแสดงความอ่อนแอของเวียดนาม หลังจากพยายามเจรจากับกัมพูชา ในที่สุด เวียดนามตัดสินใจเปิดสงครามเต็มตัว โดยเวียดนามยังพยายามกดดันเขมรแดงผ่านทางจีน แต่จีนปฏิเสธที่จะกดดันกัมพูชา และยังแสดงการต่อต้านเวียดนามด้วย ต่อมานักสังคมนิยมกัมพูชาก่อกบฏในเดือนพฤษภาคม พุทธศักราช 2521 ทหารของ Pol Pot ไม่สามารถปราบปรามได้ ในวันที่ 10 พฤษภาคม สถานีวิทยุของ Pol Pot ออกอากาศว่าต้องกำจัดชาวเวียดนาม 50 ล้านคน และต้องแยกความบริสุทธิ์ของชาวกัมพูชาทางภาคตะวันออก 1.5 ล้านคน ที่ร่างกายเป็นเขมร แต่จิตใจเป็นเวียดนาม ประชาชนอย่างน้อย 100,000 คน ถูกประหารชีวิตภายในระยะเวลาเพียง 6 เดือน ในช่วงปลายปีนั้น เวียดนามได้รุกรานกัมพูชาเพื่อล้มล้างรัฐบาลของกัมพูชา ซึ่งเวียดนามถือว่าเป็นการป้องกันตนเอง และแล้วฝ่ายเขมรแดงก็ได้พ่ายแพ้ และกลุ่มของ Pol Pot เคลื่อนย้ายที่มั่นมายังแนวชายแดนไทยในเดือนมกราคม พุทธศักราช 2522 เวียดนามจะตั้งรัฐบาลใหม่นำโดยฝ่ายต่อต้านเขมรแดงคือเฮงสำลิน Pol Pot จะตั้งกลุ่มของตนเองขึ้นมาใหม่ที่แนวชายแดนของไทย กองทัพไทยเขมรแดงเป็นกันชนเพื่อให้ทหารเวียดนามอยู่ห่างจากชายแดนไทย และยังมีรายได้ในการขนส่งอาวุธจากจีนไปให้เขมรแดง Pol Pot จัดตั้งกองทัพใหม่ทางภาคตะวันตกของกัมพูชา โดยได้รับการสนับสนุนจากประเทศจีน โดยการสนับสนุนทั้งการเงินและการทหาร Pol Pot อาศัยในเขตพนมมาลัย โดยเขาได้ให้สัมภาษณ์เมื่อราวพุทธศักราช 2523 ว่าเขาประณามฝ่ายต่อต้านเขาว่าเป็นหุ่นเชิดของเวียดนาม ต่อมาสหประชาชาติได้ยอมรับแนวร่วมเขมร3ฝ่าย หรือรัฐบาลผสมกัมพูชาประชาธิปไตย ซึ่งรวมเขมรแดงด้วย แต่ไม่รับรองสาธารณรัฐประชาชนกัมพูชา ในพุทธศักราช 2528 เขาได้เกษียณออกจากตำแหน่งต่างๆในเขมรแดง เขียวสัมพันธ์ขึ้นเป็นผู้นำแทน Pol Pot ในปีพุทธศักราช 2528 แต่เชื่อกันว่า Pol Pot ยังคงกุมอำนาจที่แท้จริง ต่อมาศูนย์กลางของเขมรแดงที่พนมมาลัยถูกทำลาย Pol Pot หนีเข้ามาอยู่ในไทยราว 6 ปี ศูนย์กลางของเขาอยู่ที่แนวชายแดนไทยใกล้จังหวัดตราด แม้จะออกจากตำแหน่งผู้นำในปีพุทธศักราช 2528 แต่เขายังเป็นผู้นำโดยพฤตินัย ผู้รับถ่ายโอนอำนาจทางทหารไปจากเขาคือซอนเซน ในพุทธศักราช 2529 Pol Pot ไปปักกิ่งเพื่อรักษาโรคมะเร็งจนถึงพุทธศักราช 2531 ในพุทธศักราช 2532 เวียดนามถอนทหารออกจากกัมพูชา เขมรแดงจัดตั้งพื้นที่ขึ้นใหม่ทางภาคตะวันตกของกัมพูชาใกล้แนวชายแดนไทย Pol Pot เดินทางกลับมาถึงกัมพูชาในปีพุทธศักราช 2534 กลุ่มต่างๆในเขมรลงนามสันติภาพขอให้มีการเลือกตั้งที่กำกับโดยสหประชาชาติ แต่แล้วเขมรแดงก็ปฏิเสธผลการเลือกตั้ง แม้ว่าจะเสียกำลังพลไปจำนวนมากแล้วก็ตาม และยังคงต่อสู้กับรัฐบาลใหม่ การต่อสู้ดำเนินไปถึงปีพุทธศักราช 2539 รัฐบาลมีนโยบายที่จะเจรจากับกลุ่มเขมรแดงเพื่อยุติการสู้รบ Pol Pot สั่งประหารชีวิตซอนเซนพร้อมกับสมาชิกในครอบครัวเมื่อวันที่ 10 มิถุนายน พุทธศักราช 2540 เนื่องจากพยายามเจรจากับฝ่ายรัฐบาล แม้ว่าเขาจะปฏิเสธในภายหลังว่าไม่ได้สั่ง เขาได้เคลื่อนย้ายกองกำลังขึ้นไปในภาคเหนือ แต่ก็ถูกตามอกจับตัวได้เมื่อวันที่ 19 มิถุนายน พุทธศักราช 2540 ในเดือนกรกฎาคม เขาถูกตัดสินให้กักขังไว้ในบ้านด้วยข้อหาฆาตกรรมซอนเซน คืนวันที่ 15 เมษายน พุทธศักราช 2541 ก่อนการฉลองครบรอบ 23 ปี การยึดครองพนมเปญของเขมรแดง สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งอเมริกาออกอากาศว่า เขมรแดงตกลงใจจะส่งตัว Pol Pot ให้ศาลนานาชาติ ภรรยาของเขาให้การว่า Pol Pot เสียชีวิตบนเตียงในคืนที่รอการเคลื่อนย้ายไปที่อื่น ตามอกกล่าวว่าเขาเสียชีวิตเพราะหัวใจล้มเหลว โดยอธิบายว่า Pol Pot นั่งรอรถมารับ แต่รู้สึกเหนื่อย ภรรยาจึงให้เขาไปพักผ่อน เขาจึงไปนอน แล้วก็เสียชีวิตเมื่อเวลา 22:15 น.แม้ว่ารัฐบาลจะตั้งข้อสงสัยเกี่ยวกับร่างกายของเขา แต่ศพก็ถูกเผาไปในวันเสาร์ที่ 18 เมษายน ที่เมืองอัลลองเวง ในเขตของเขมรแดง มีผู้ตั้งข้อสงสัยเกี่ยวกับการตายของเขา เช่น Pol Pot อาจฆ่าตัวตาย เพราะกลัวว่าตามอกจะส่งตัวเขาให้สหรัฐอเมริกา แต่ตามอกกล่าวว่าไม่มีใครฆ่า Pol Pot บางแหล่งกล่าวว่า Pol Pot ถูกพวกเดียวกันสังหาร หลังจากการเสียชีวิตของ Pol Pot เขมรแดงจึงล่มสลายลง สมาชิกบางส่วนประกาศยอมจำนนและถูกจับ